อาตมาชอบเรียกท่าน ท่านพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานอาตมาเรียกอย่างนี้เรียกหลวงพ่อหลวงพ่อใหญ่ก็ได้ ส่วนแต่ก็จะเรียกบางทีก็เรียกพ่อสมเด็จพ่อก็คือสมเด็จปฐมแล้วก็แล้วก็หลวงพ่อก็คือหลวงพ่อฤาษีนั่นแหละ สอนมโนมยิทธินี่ก็คือฤทธิ์ทางใจนะฤทธิ์เนี่ยมีอยู่สิบอย่างนู่นนะไปดูเอานะ ฤทธิ์ฤทธิ์มีเยอะมากนะฤทธิ์จากฌานก็มีฤทธิ์จากอภิญญาก็มีอภิญญาทำให้เกิดฤทธิ์ก็มีสมาธิทำให้เกิดฤทธิ์ก็มี มโนมยิทธิก็คือฤทธิ์ทางใจกำหนดที่ใจสำเร็จที่ใจใจใจเนี่ยกำหนดปุ๊บใจมีกำลังก็ไป นรกได้ไปเทวไปดูสวรรค์ได้ไปดูนรกได้ ไปเห็นอดีตได้เห็นอนาคตได้อะไรเงี้ย อันนี้มีนะไม่ใช่เรื่องแปลกของพุทธศาสนาก็ฝึกได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วยุคนี้ฝึกแล้วก็หลง เพราะว่าไม่มีอาจารย์ผู้ควบคุมไม่อาจารย์ผู้เห็นจิตของลูกศิษย์ก็ไม่มี ก็เลยก็เลยเป็นเป็นหมอดูซะไปเป็นร่างทรงซะไปทำอะไรที่ ที่ เขาเรียกอะไรหลงหลงไปหลงไปเยอะนะ แต่ว่าที่สำนักของหลวงพ่อก็มีฝึกเป็นขั้นตอนอยู่แล้วนะให้ไปเบื้องต้นหลวงพ่อให้ทิ้งให้ละสก สักยทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปมาสด้วยการเข้าเข้าห้องกรรมฐานใช่ไหม ให้ทิ้งให้ทิ้งกายไปก่อนแล้วก็เอากายทิพย์ก็คือมโนมยิทธิขึ้นไปไปไหน ใครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมาเนี่ย ไปที่ไหน ไปดุสิตไปที่ไหน เจดีย์อะไร ไปไหนเกศแก้วจุฬามณีอยู่ที่สวรรค์ชั้นไหน ฮะไปดาวดึงส์ใช่ไหม ขึ้นไปดาวดึงส์ก่อนเพื่อจะไปกราบ พระบรมสารีริกธาตุพระเกี้ยวแก้ว อยู่ที่ดาวดึงส์เป็นเจดีย์สามองค์ เป็นจิปันไปตอนนี้ก็เห็นเนี่ยเอา พามโนวิธีแล้ววันเนี้ย มันจะไปยากอะไร กำหนดจิตเสร็จ ก็ไป ก็ไปก็ไปเห็นเลยก็เป็นเจดีย์สามองค์มีนางฟ้าเทวดาลอยเต็มเลยเนี่ยทักษิณาวัตรรอบเนี่ย ให้ตัวเราก็ไปยืนอยู่หน้าเจดีย์ก็กราบท่านอย่างเงี้ย มันเหมือนกับการนำทางไปไกด์ไปเฉยๆนะแต่ไปจริงนะบางคนขึ้นไปเห็นเหมือนที่ครูบาเห็นเลย นี่คือฤทธิ์ทางใจมโนมยิทธิ เวลามันจะเป็นเนี่ยมันจะเนี่ยฟู่ฟู่ฟู่ยิ่งกว่า ยิ่งกว่ายิ่งกว่าเครื่องปั่นไฟ <laughs> เวลามันจะเป็นนะเพราะว่ามันมาเกิดที่ศูนย์กลางกายใช่ไหม จิตมันทำงานที่หทัยวัตถุใช่ไหม มันจะเกิดความร้อนขึ้นมันจะเป็นรู้สึกเหมือนมันจะฟู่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 นะ แต่มาก็พูดไปงั้นแหละแต่มาไม่มีอะไรหรอก <laughs> ขึ้นไปกราบเสร็จแล้ว ท่านก็ให้อะไร ท่านก็ให้ดูจิตดูใจในนั้นมีความรักความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาไหมเห็นไหมอ๋อไม่มีมีแต่ความสุขใช่ไหมได้เจอพระเจ้าเป็นไง ได้เจอได้เจอกระดูกพระเจ้าเป็นไงปิติแน่ ปิติตัวนี้ก็ส่งผลให้ให้บรรลุพระโสดาบันได้เลยนะนะจากปิติตัวเดียวเนี่ยนะเชื่อว่านรกมีจริงแล้วทีเนี้ยสวรรค์มีจริงแล้วใช่ไหมพุทธเจ้ามีจริงแล้วเชื่อในคำสอนในสัมมาทิฏฐิไหมล่ะ วันนี้เหมือนมาพูดแก้ตัวแก้ต่างให้ทางมโนยิทธิเลยยังไงก็ไม่รู้ แต่อาตมาสอนอาตมาเป็นอย่างนั้นนะเรียนมาอย่างนั้น